สวัสดีครับพี่ๆ ตามคำขอนะครับ มีหลายๆท่านเนี่ยที่ request กันมาว่าอยากจะฟังสรุปของลูอิส เฮย์นะครับ วันนี้ก็เลยจัดให้ซะเลย หนังสือที่ชื่อว่าจงเป็นเธอในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ส่วนเล่มอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวทยอยตามมาแล้วกันนะครับ วันนี้ก็เป็นสรุปเล่มนี้ไปก่อนนะครับ ข้อหนึ่ง ถ้าคุณยังติดอยู่กับการกล่าวโทษสิ่งอื่น คุณก็จะพลาดโอกาสรู้จักพลังงานทั้งหมดของตัวคุณเอง ข้อสอง การสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ จะได้ผลดีก็ต่อเมื่อเราตั้งใจทำจนจบ และเมื่อทำเสร็จแล้ว เราก็พร้อมตั้งต้นความฝันถึงเรื่องใหม่ เมื่อเริ่มอะไรแล้วทำให้จบ ข้อสาม บัดนี้คือเวลาที่ผู้หญิงอย่างเราต้องทลายกำแพงที่กักขังตัวเอง เพราะว่าคุณเป็นได้มากกว่าที่คุณฝันไว้ซะอีก ข้อสี่ เราหลายคนเนี่ยเคยเป็นเด็ก และตอนในวัยเด็กเรามักจะถูกพ่อแม่และสังคมกะเกณฑ์ให้เราคิดและปฏิบัติตัวในแบบที่มีข้อกำหนด มีข้อบังคับ มีกฎ มีระเบียบ มีข้อจำกัด ซึ่งแน่นอนว่าทำให้ผู้หญิงส่วนใหญ่รู้สึกว่ามีข้อจำกัดในตอนที่ชีวิตเติบโต บางครั้งอยากจะประสบความสำเร็จ แต่ก็รู้สึกถึงข้อจำกัดมากมาย เป็นเพราะว่ารูปแบบที่เราได้รับจากประสบการณ์ในชีวิต ข้อห้า เราถูกเรียนรู้วิธีการปฏิบัติตัวเอง ผ่านการยอมรับพฤติกรรมต่างๆ และความเชื่อของพ่อแม่ หรือว่าคนที่เลี้ยงดูเรามา เช่น เป็นผู้หญิงจะต้องเกรงใจผู้ชาย เป็นผู้หญิงเนี่ยจะต้องตามใจผู้ชาย ให้ผู้ชายทำอะไรก่อน เราเนี่ยค่อยทีหลังก็ได้ บางครั้งก็เลยทำให้เราเนี่ยมีความเชื่อผิดๆในการพัฒนาตัวเอง ข้อหก คุณจะต้องค่อยๆเปลี่ยนระบบความเชื่อหรือว่าจิตสำนึกของตัวเองสมัย คุณจะต้องเริ่มสร้างความตระหนักรู้ หรือว่า self worth และความภูมิใจในตัวเอง self esteem แล้วโลกของคุณก็จะเปลี่ยนไป ข้อเจ็ด การเปลี่ยนแปลงความเชื่อและทัศนคติต้องใช้เวลา คุณอาจจะตั้งคำถามว่าและจะต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ล่ะ จะได้รับเอาความคิดใหม่ๆเข้ามาใส่ตัวเอง ขอตอบว่าเรื่องแบบนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละคนครับ ดังนั้นอย่าพยายามสร้างข้อจำกัด หรือว่ากำหนดเวลาในการพัฒนาตัวเองเลย ขอเพียงคุณทำวันนี้ให้ดีที่สุด เท่าที่คุณจะทำได้ก็พอ แล้วธรรมชาติแห่งการเรียนรู้อันไร้ขีดจำกัด จะนำคุณไปสู่ทิศทางที่ถูกต้องเอง ข้อแปด เราต้องเรียนรู้ที่จะให้ค่ากับชีวิตของตัวเอง มากพอกับที่เราถูกสอนให้เห็นค่าของคนอื่น ผู้หญิงสมัยก่อนเนี่ยถูกสอนเอาไว้ว่าจะต้องเตรียมอาหารเย็นให้พร้อม ก่อนที่สามีจะกลับบ้าน เตรียมแต่งตัวคอยเผื่อเวลาสักสิบห้านาทีสำหรับเวลาพักผ่อนก่อนสามีกลับมา เก็บของให้เข้าที่ แต่งตัวให้ลูกๆ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณทำ มันไม่ใช่ความเชื่อที่ผิด แต่ว่าณปัจจุบันผู้หญิงเนี่ยไม่ได้หมายความว่าถ้าเราดีขึ้นประสบความสำเร็จมากขึ้น จะต้องแปลว่าข่มผู้ชาย มันไม่ใช่ความหมายแบบนั้น ผู้ชายเองก็น่าเห็นใจ เพราะว่าผู้ชายเนี่ยจะถูกสอนว่าห้ามร้องไห้จะต้องแข็งแกร่งตลอดเวลา เวลามีเรื่องอะไรให้อดทนเข้าไว้ ต้องเป็นผู้นำ ผู้ชายเองก็แบกรับภาระเช่นเดียวกัน ถูกสอนมาว่าไม่ให้แสดงความโกรธหรือแสดงอะไรออกมา ให้เก็บทุกอย่างเอาไว้ให้ดูแข็งแกร่ง ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย วัฒนธรรมในสมัยก่อน ปลูกฝังและล้างสมองให้เราทุกคนเนี่ยเชื่อว่าเราต้องเป็นอย่างนั้น แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าอ้างอิงในยุคปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย หากรู้จักดูแลตัวเองในเชิงบวก นั่นแปลว่าคุณเคารพตัวเอง และเห็นคุณค่าตัวเองอย่างแท้จริง เมื่อนั้นชีวิตของคนทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายจะก้าวไปสู่ทิศทางที่ถูกต้อง ณ ปัจจุบันสมัยใหม่แล้ว ทุกคนต่างมีความเคารพและความรักระหว่างเพศสภาพต่างๆ รวมถึงการให้เกียรติซึ่งกันและกัน ระหว่างผู้ชายและผู้หญิงและเพศสภาพ อีกทั้งยังรับรู้ได้ว่ามีพื้นที่เพียงพอสำหรับทุกคน ให้เอื้ออำนวยความเจริญรุ่งเรืองแก่กันและกันได้ และเชื่อว่าหากเราทุกคนพร้อมใจกัน เต็มใจสร้างโลกที่ปลอดภัยให้ทุกคนรักกัน จริงใจต่อกันและกัน ทุกคนไม่ว่าหญิงหรือชายหรือเพศอะไรก็ตาม ก็จะมีความสุข ข้อ เก้า เราทุกคนมีสิทธิเสรีภาพที่จะใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการ จงเปิดโอกาสให้ตัวเองหาความสุขในแบบที่ตัวเองต้องการ ข้อ สิบ คุณจะต้องตั้งเป้าหมายให้กับตัวเอง ให้ตัวเองเนี่ยภูมิใจในตัวเองมากที่สุด หลายครั้งเนี่ยโลกของการโฆษณามักจะมีกลุ่มเป้าหมายเป็นผู้หญิง โดยอาศัยจุดอ่อนของการขาดความรัก ความภูมิใจ ขาดความเคารพในตัวเอง เพื่อให้เราซื้อสินค้า ความหมายที่แอบแฝงอยู่ในคำโฆษณาส่วนใหญ่ก็คือ คุณยังดีไม่พอ แต่แก้ไขได้เพียงซื้อสินค้าของเราไปใช้ และที่โฆษณาโน้มน้าวได้เพราะว่าเราเชื่อว่าตัวเองเนี่ยยังดีไม่พอ และต้องได้รับการแก้ไขปรับปรุง ดังนั้นเราจะต้องหยุดซื้อสินค้าหรือบริการ ที่พยายามทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าไร้ค่าสักที ข้อ สิบเอ็ด นักโฆษณามักจะพุ่งเป้าโจมตีมาที่ร่างกายของเรามากที่สุด เนื่องจากค่านิยมทางสังคมเกี่ยวกับรูปร่างของผู้หญิง รวมถึงการโหมโฆษณาว่าคุณยังดีไม่พอ ทำให้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมตลอดเวลาที่ผ่านมาเราถึงไม่ค่อยชอบร่างกายตัวเองสักเท่าไหร่ ไม่ว่าจะอ้วน จะผอม อะไรก็แล้วแต่ จะมีสักกี่คนที่พูดได้เต็มปากว่ารักร่างกายของตัวเอง ข้อ สิบสอง การให้อภัยและความรักคือสิ่งที่ช่วยเยียวยาจิตใจของเราทุกคน เชื่อว่าทุกความคิด ทุกคำพูด และทุกความเชื่อ เป็นสิ่งที่มีพลังอำนาจมาก เพราะทั้งหมดล้วนแต่สร้างประสบการณ์และชีวิตของเราทั้งนั้น ราวกับว่าทุกครั้งที่เราคิดหรือพูด จักรวาลกำลังเงี่ยหูฟังและตอบสนองเราอยู่ ดังนั้นถ้ามีบางเรื่องเนี่ยไม่เป็นไปตามคาดหวัง ย่อมเปลี่ยนแปลงได้ด้วยพลังแห่งความคิดและคำพูด เพราะเมื่อมนุษย์เปลี่ยนแปลงสองสิ่งนี้ มักจะเปลี่ยนชีวิตตามไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม แต่วันนี้เราสร้างชีวิตให้ดีขึ้นได้ นี่คือแนวคิดที่ทรงพลัง และพร้อมปลดปล่อยคุณให้เป็นอิสระ เมื่อใดก็ตามที่เราเชื่อมั่นในความคิดนี้ เมื่อนั้นทุกอย่างที่คิดก็จะกลายเป็นจริง แน่นอนว่าการเปลี่ยนความคิดเพื่อให้ชีวิตตอบสนองเราเป็นวิธีแรกที่คุณควรจะฝึกจัดการเรื่องราวต่างๆในชีวิตคุณ สิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำเป็นประจำก็คือ เคยชินกับการใช้ชีวิตอยู่กับอดีต ชีวิตที่กำลังดำเนินอยู่ขณะนี้ปัจจุบันนี้เป็นชีวิตที่สร้างขึ้นมาจากความคิดและความเชื่อของเราในอดีต ดังนั้นถ้ามีเรื่องที่ไม่เป็นใจเกิดขึ้น เราควรจะตั้งใจมีสติ พลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาส โดยเปลี่ยนแนวคิดเพื่อสร้างประสบการณ์ในอนาคตใหม่ให้ได้ แม้ว่าวิธีนี้อาจจะยังไม่ได้ผลลัพธ์ในทันที แต่หากคุณทำต่อไปอย่างสม่ำเสมอจะพบว่าเรื่องราวต่างๆเนี่ยจะเริ่มเปลี่ยนไปในทางที่ดี ถ้าคุณอยากให้วันพรุ่งนี้เป็นวันที่ดี จงเปลี่ยนความคิดณปัจจุบันนี้ ความคิดคือตัวสร้างประสบการณ์ชีวิตของเราในอนาคต ข้อ สิบสาม มีหลายคนสงสัยว่าฉันจะคิดบวกได้อย่างไรเมื่อต้องอยู่ท่ามกลางคนคิดลบตลอดเวลา คำตอบก็คือ ถ้าคุณเองวันนี้ต้องอยู่ในสถานการณ์ดังกล่าว บอกกับตัวเองในใจว่านั่นอาจจะเป็นเรื่องจริงสำหรับคุณ แต่ไม่ใช่สำหรับฉัน เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยส่งความคิดลบมาให้กับคุณ คุณฟังได้นะ แต่ว่าคุณจะไม่รับเอาไอเดีย มันไม่ใช่ความจริงสำหรับฉันเลย เพราะมุมมองแบบนี้มันเกี่ยวกับการยอมรับความคิดแง่ลบของคนอื่น เพราะบางครั้งเนี่ยเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ เราฟังได้แต่เราเนี่ยไม่ยอมรับเอาไอเดียนั้นแค่นั้นเองครับ เพราะฉะนั้นมันง่ายมากค่ะ คุณจะอยู่ในกลุ่มของคนคิดลบในที่ทำงาน คนเลี่ยงไม่ได้ ในเมื่อเปลี่ยนเขาไม่ได้ก็เปลี่ยนตัวเรา ฟังได้นะแต่ไม่รับเอาไอเดีย เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่มักจะรับเอาไอเดีย และยอมรับทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัว ข้อ สิบสี่ ความคิดและคำพูดมีผลต่อทุกส่วนในร่างกาย สารสื่อประสาทที่วิ่งพล่านไปทั่วร่างกายทุกครั้งที่เราคิดและเราพูด มันส่งผลต่อเราในลักษณะที่เป็นพฤติกรรม เป็นทุกๆอย่าง บางคนเป็นโรคร้าย บางคนเป็นพิษ แน่นอนว่าบางครั้งเรามีอาการแพ้ต่างๆ นั่นแหละครับเกิดจากความคิด เพราะฉะนั้นการให้อภัยและความรักเป็นสิ่งที่ช่วยเยียวยาจิตใจของเราทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตาม ข้อ สิบห้า อัตตาของเรานี่แหละที่มักจะทำให้เรายึดติดและไม่มีความสุข อัตตาก็คือเสียงในหัวที่บอกให้เรากัดอีกสักคำเถอะ ดื่มอีกสักนิด สูบบุหรี่อีกสักมวนเถอะ ทำอีกสักครั้งเถอะ แต่ร่างกายความคิดหรืออัตตานั้นไม่ใช่ตัวเรา เพราะเราต่างหากที่เป็นเจ้าของตัวเอง เราเป็นคนคิดเมื่อใดที่เห็นคุณค่าและภูมิใจในตัวเองอย่างแท้จริง เมื่อนั้นเรามักจะไม่ยอมให้อัตตามาควบคุม และเราจะเป็นได้มากกว่าที่เราคิดซะอีก ข้อ สิบหก ยิ่งคุณจมปากกับอารมณ์เชิงลบ เช่น โกรธ เกลียด ตำหนิ เปรียบเทียบ อิจฉาริษยามากเท่าไหร่ สารสื่อประสาทในร่างกายเราจะนำความคิดแบบตำหนินี่แหละที่ค่อยๆกัดกร่อนเซลล์ในร่างกายเราไปเรื่อยๆ ไม่แปลกที่คนแบบนี้จะมีอาการเจ็บป่วย ข้อ สิบเจ็ด หากตอนนี้ชีวิตคุณไม่เป็นดังหวัง มีปัญหา มีความคิดแทรกซ้อน คิดให้ช้าลงสักครู่ หยุด ใช้ชีวิตให้ช้าลง พักหายใจระหว่างทางซะบ้าง แล้วบอกตัวเองว่าขอบคุณนะที่มีส่วนร่วม เพราะฉะนั้นความคิดก็เป็นความคิด เมื่อคุณบอกว่าขอบคุณนะที่มีส่วนร่วม ขอบคุณที่เก็บฉันไว้ให้ปลอดภัย ตอนนี้ฉันจะไปต่อแล้ว คุณได้รับรู้ความคิดในแง่ลบได้ แต่คุณไม่จำเป็นต้องยอมรับความคิดแบบนั้น ที่มันไม่ได้สนับสนุนคุณ เพราะฉะนั้นหากมีความคิดใดก็ตามที่บอกว่าฉันไม่เก่ง ฉันไม่มีเงิน ฉันไม่ดีพอ เรารับรู้ได้ เราขอบคุณเขาได้ แต่เราไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งนั้นก็ได้ครับ ข้อ สิบแปด คำตอบทุกอย่างในชีวิตอยู่ที่ตัวของเรา คำตอบของทุกคำถามอยู่ภายในตัวเรา เพียงแต่ว่าเราจะต้องให้เวลาและพิจารณาอย่างถี่ถ้วนในทุกด้าน เมื่อคุณเจอปัญหาอะไรก็ตามกับชีวิต ให้มีสติ มีสมาธิ จดจ่อกับสิ่งที่คุณต้องการผลลัพธ์ คุณจะต้องรู้สึกสงบให้ได้ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมีสติ คุณสงบ มีสมาธิ คุณจะค้นพบคำตอบในตัวเอง พร้อมกับการตั้งคำถามที่ถูกต้องกับตัวเอง ข้อ สิบเก้า หากคุณอยากเปลี่ยนแปลงชีวิต สิ่งแรกที่คุณต้องทำก็คือ สร้างทางเลือกใหม่ๆขึ้น เปลี่ยนวิธีคิดสมัย และโลกภายนอกจะสนองตอบต่อเราในแบบที่แตกต่างกันออกไป ข้อ ยี่สิบ จงจัดเวลาให้กับตัวเอง ให้เวลาตัวเองได้ทบทวน เรียนรู้ตัวตนภายในตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ ไม่มีใครเข้าถึงตัวตนภายในอันสูงสุด และแน่นอนว่ามีเพียงเราเท่านั้นเป็นคำตอบของทุกเรื่อง จงฝึกฟังเสียงภายในจิตใจตัวเอง แล้วมันจะนำพาชีวิตของคุณไปสู่ทางที่ดีที่สุด ข้อ ยี่สิบเอ็ด จิตสำนึกของเราเปรียบเสมือนสวนดอกไม้ ไม่ว่าสวนรอบบ้าน หรือว่าสวนในใจ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ เราควรทำคือการเตรียมดินให้ดี เริ่มต้นจากการถอนวัชพืช เก็บก้อนกรวดและขยะออกไปให้หมด ใส่ปุ๋ยให้ดี จากนั้นเมื่อลงมือปลูกต้นไม้ ต้นไม้ก็จะโตเร็วและงดงาม จิตใจของเราก็เช่นเดียวกัน ถ้าการสร้างกำลังใจให้แก่กล้า เราเนี่ยแข็งแกร่งจากภายใน เราจะต้องเริ่มจากการขุดรากถอนโคนความคิดในแง่ลบออกไป จากนั้นเริ่มที่จะตั้งโปรแกรม ปลูกฝังความเชื่อดีๆ และความคิดสร้างสรรค์ลงไป ฝึกตอกย้ำกับตัวเอง ถึงสิ่งที่เราต้องการและอยากมีในชีวิตจริงๆ คราวนี้ก็คงไม่มีอะไรมาหยุดยั้งเราได้อีก และสวนดอกไม้แห่งความคิดก็จะเติบโตอย่างสมบูรณ์ครับ ข้อ ยี่สิบสอง เราจะต้องฝึกเอาชนะความกลัวให้ได้ ชีวิตก็เปรียบเสมือนเหรียญสองด้าน เราจะต้องรู้จักฝึกปล่อยวาง เพราะชีวิตมีไว้เพื่อสนับสนุนและนำทางเพียงเรา เพียงแต่เราต้องตัดสินใจและให้โอกาส ขณะที่เราเนี่ยเรียนรู้ที่จะรักตัวเองมากขึ้น จงเรียนรู้วิธีคิดและพัฒนาคุณค่า รวมไปถึงความภาคภูมิใจในตัวเอง ขณะนั้นคือช่วงเวลาที่เรายอมให้ชีวิตนำพาสิ่งดีเข้ามา และแน่นอนว่าเราไม่ต้องใช้ความพยายาม หากเราปรับจิตปรับใจเปลี่ยนมุมมองต่อโลก ทุกอย่างจะเข้ามาหาเราเองอัตโนมัติ จงบอกตัวเองว่าชีวิตฉันอยู่ตรงนี้เพื่อคอยดูแลฉัน และฉันจะปลอดภัย เมื่อนั้นเรากำลังสร้างชีวิตที่กลมกลืนไปกับการมีชีวิต จงกล่าวขอบคุณให้มากที่สุดทุกขณะเวลาที่เกิดขึ้นในชีวิต ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม ยิ่งเราขอบคุณในชีวิตมากเท่าไหร่ ชีวิตก็จะยิ่งมอบสิ่งดีให้มากขึ้นเท่านั้น ข้อ ยี่สิบสาม ปลดล็อกความเชื่อเก่าๆ ให้คุณเอาสมุดขึ้นมา แล้วเขียนความเชื่อในแง่ลบเกี่ยวกับทุกด้านในชีวิต เช่น ความรัก ความสัมพันธ์ต่างๆ สุขภาพ การเงิน การงาน หลังจากนั้นให้คุณเขียนความเชื่อในแง่บวกเป็นปากกาคนละสีนะครับ และแน่นอนครับ ยกตัวอย่างเช่น ความสัมพันธ์ระหว่างฉันกับผู้ชายนั้นแย่มาก นั่นคือความเชื่อเก่า ความเชื่อในแง่บวกบอกว่าผู้ชายรักและนับถือและใส่ใจฉัน ความเชื่อเก่าเช่น ฉันไม่มีวันทำอะไรเป็น ฉันไม่เก่ง เปลี่ยนใหม่เป็น ฉันเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจและประสบความสำเร็จ ลองทำแบบฝึกหัดนี้ดูนะครับ เขียนความเชื่อเก่าออกมาก่อน จากนั้นขวามือเนี่ยก็เขียนความเชื่อใหม่ จากประโยคเดิมที่เราเขียนเป็นคำเชิงบวก ลองถามตัวเองดูซิว่าเราเนี่ยอยากจะใช้ชีวิตอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวากันแน่ ฝั่งขวาที่มีความเชื่อในแง่บวก เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ทรงพลัง แข็งแรงสุขภาพดี ร่ำรวยและประสบความสำเร็จ คุณลองเขียนดูนะครับ ข้อ ยี่สิบสี่ การฝึกยืนยันกับตัวเองในเชิงบวก เป็นการฝึกหาทิศทางใหม่ให้กับชีวิต การยืนยันกับตัวเองหรือว่าการสัญญากับตัวเองนั้น ควรใช้คำที่อยู่ในรูปของปัจจุบัน เช่น ฉันมี ฉันเป็น แทนที่จะพูดว่า ฉันจะมี ฉันอยากจะเป็น เพราะเมื่อใดก็ตามที่เราใช้คำว่าจะ ผลที่ได้มักเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งอาจจะกลายเป็นเรื่องที่ไกลเกินเอื้อมไปในทันที และแน่นอนครับ เราจะฝึกใช้เวลาเนี่ยในการเขียนสิ่งนี้ขึ้นมา ฉันมี ฉันเป็นอะไร ยกตัวอย่างเช่น ทุกสิ่งที่ฉันอยากรู้จะปรากฏแก่ฉัน ฉันมีความรักและคนรักที่ดี ฉันสุขภาพดีแข็งแรงกระปี้กระเป๋า ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินทอง ในโลกของฉันทุกอย่างล้วนดีไปหมดเป็นต้น หลังจากนั้นเมื่อคุณเขียนมันออกมาให้มากที่สุด ฝึกพูดตอนเช้าหรือตอนเย็นก็ได้นะครับ ทำให้คุณเนี่ยได้มีความเชื่อใหม่ ข้อ ยี่สิบห้า จงยุติการวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นและวิจารณ์ตัวเอง จงบอกตัวเองว่าฉันรักและเคารพผู้อื่น และฉันรักและยอมรับความเป็นตัวเอง การวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยเป็นการกระทำที่ไร้ประโยชน์ และไม่เคยให้ผลใดๆในแง่บวกเลย จงอย่าวิจารณ์ตัวเอง จงอย่าวิจารณ์คนอื่น จงเลิกนิสัยนี้เสีย รวมถึงเลิกวิจารณ์คนอื่นทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัว คนไกลตัว ทุกคนเนี่ยไม่มีใครเนี่ย perfect มีความผิดพลาดกันทุกคนทั้งนั้น เราเนี่ยเจอใครก็ตามที่เราไม่ชอบ มันคือภาพสะท้อนของสิ่งที่เราไม่ชอบในตัวเราเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นหากเราคิดถึงผู้อื่นในแง่ลบ ก็เท่ากับว่าเราเองก็ไม่ชอบตัวเอง ข้อ ยี่สิบหก อย่าทำให้ตัวเองกลัว ทุกคนล้วนอยากหยุดทำให้ตัวเองกลัว แต่เราก็มักจะขู่ตัวเองด้วยความคิดเช่นนั้นอยู่บ่อยครั้ง คนเราคิดได้เพียงครั้งละหนึ่งความคิด ดังนั้นฝึกคิดในแง่บวก เพราะว่าความคิดแบบนี้เปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นได้ เมื่อใดที่เราเริ่มทำให้ตัวเองหวาดกลัว ลองพูดประโยคนี้ ฉันเลิกคิดขู่ตัวเอง เพราะว่าชีวิตฉันมีค่าและสง่างามพอ ฉันตั้งใจว่าฉันจะใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป ข้อ ยี่สิบเจ็ด จงยึดมั่นในความสัมพันธ์ที่มีต่อตัวเอง เราทุ่มเททุกสิ่งให้กับความสัมพันธ์ที่มีต่อผู้อื่น จนบางครั้งเราก็หลงลืมตัวเองไป ว่าตัวเองเนี่ยก็มีชีวิตและจิตใจ จงฝึกให้เวลาตัวเอง เพราะฉะนั้นกลับมาพิจารณาตัวเองว่าเราเป็นใคร สัญญาว่าจะรักและดูแลจิตใจตัวเอง และจิตวิญญาณของตัวเองให้ดี จงบอกตัวเองว่า ฉันคือคนที่ฉันชื่นชอบที่สุดแล้ว ข้อ ยี่สิบแปด จงปรนนิบัติตัวเองเปรียบเสมือนกับปรนนิบัติต่อคนรัก และแน่นอนว่าเราจะต้องดูแลเอาใจใส่ตัวเรา เหมือนที่เราเนี่ยรักใครสักคน กฎของความรักคือเราให้อะไรกับตัวเอง จึงจะเจอคนอื่นที่ให้ความรักแบบนี้เช่นเดียวกัน ข้อ ยี่สิบเก้า จงดูแลเอาใจใส่ร่างกายของเรา ร่างกายของเรามีค่ามากๆ ถ้าอยากมีชีวิตที่ยืนยาวและประสบความสำเร็จ ต้องรู้จักดูแลเอาใจใส่ตัวเองตั้งแต่วันนี้ อยากให้ตัวเองดูดีและแข็งแรงก็ต้องออกกำลังกาย กินอาหารที่ดี จงบอกตัวเองว่า ฉันมีสุขภาพและร่างกายที่แข็งแรง มีความสุขเต็มเปี่ยมไปทั้งกายและจิตใจ ข้อ สามสิบ จงใฝ่หาความรู้ใส่ตัว และบอกตัวเองว่าฉันเรียนรู้และเติบโตอยู่ตลอดเวลา จงสร้างอนาคตทางการเงินให้กับตัวเอง เราทุกคนมีสิทธิ์มีเงิน ร่ำรวย และแน่นอนว่าเราทำได้ เราคู่ควร เราจะต้องยอมรับความเชื่อดังกล่าวก่อน เพราะว่ามันคือส่วนหนึ่งของคุณค่าในตัวเรา เราอาจจะเริ่มฝึกจากเก็บเงินทีละเล็กทีละน้อยไปก่อนก็ได้ แต่ที่สำคัญต้องทำสม่ำเสมอ จงบอกกับตัวเองว่าฉันเพิ่มพูนรายได้ของฉันอยู่เสมอ ไม่ว่าฉันจับอะไรก็เป็นเงินทองไปหมด ข้อ สามสิบเอ็ด จงเพิ่มพูนความคิดสร้างสรรค์ของตัวเอง ความคิดสร้างสรรค์หมายถึงกิจกรรมอะไรก็ได้ ที่เราทำและเราชอบ พึงพอใจ จะทำขนมออกแบบบ้าน ทำกิจกรรมงานอดิเรกอะไรก็ตาม จงให้เวลาตัวเองได้แสดงฝีมือในแบบที่ตัวเองชอบบ้าง จงบอกตัวเองว่าฉันจะหาเวลาเพื่อแสดงความคิดสร้างสรรค์ได้เสมอ จงให้ความสุขและความเบิกบานในโลกของตัวเราเอง ข้อ สามสิบสอง จงมีศักดิ์ศรีรักษาคำพูด เพื่อให้เกียรติและเคารพตัวตนของเราเอง คุณจะต้องมีศักดิ์ศรี รู้จักรักษาคำพูด และอย่าให้สัญญาในสิ่งที่ทำไม่ได้แก่คนอื่น หรือแม้แต่แก่ตัวเองก็ตาม อย่าสัญญาว่าจะเริ่มควบคุมอาหารวันพรุ่งนี้ หรือออกกำลังกายทุกวัน ถ้าไม่รู้ว่าจะทำได้ตลอดไหม เพราะคุณต้องการรักษาความเคารพและการไว้วางใจในตัวเอง จากนั้นคุณก็ฝึกพัฒนาพลังใจให้แข็งแกร่ง เพื่อเชื่อมต่อกับชีวิตอยู่เสมอ ข้อ สามสิบสาม ถ้าอยากให้วันพรุ่งนี้เป็นวันที่ดี จงเปลี่ยนวิธีคิดตั้งแต่วันนี้ เพราะความคิดเหล่านี้คือตัวสร้างประสบการณ์ชีวิตของตัวเราในอนาคต ข้อ สามสิบสี่ เมื่อเรามอบความรักให้กับตัวเอง เมื่อนั้นเราจะยุติการค้นหาความรักซึ่งไม่มีรัก เพราะฉะนั้นเราส่วนมากเนี่ยมักจะคิดว่าเราไม่เป็นที่รัก ผู้ชายจะต้องรักเรา ผู้หญิงจะต้องรักเรา คนนู้นคนนี้จะต้องรักเรา คำถามคือ หากเราเองยังไม่สามารถรักษาความสัมพันธ์กับตัวเอง คือรักตัวเองอย่างแท้จริง เมตตาตัวเองอย่างแท้จริง แล้วใครล่ะจะเห็นความรักนั้น เพราะฉะนั้นรักตัวเองให้ได้ซะก่อน ก่อนที่จะอยากให้คนอื่นเนี่ยมารักเรา เมื่อเราค้นพบตัวเอง รักตัวเองและสุขสงบกับตัวเอง เราจะไม่ร้องขอความรักจากอะไรเลย เพราะว่าเราอยู่กับตัวเองเป็น เรามีช่วงเวลาแสนพิเศษกับตัวเองเป็น นั่นแหละครับ คนที่รักตัวเองเนี่ยจะเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเอง สงบสุขกับการเป็นตัวเองอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นจงสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเอง โดยการฝึกที่จะรักตัวเองก่อน ข้อ สามสิบห้า เราจะต้องไม่ตกเป็นทาสในเรื่องของการหาคู่รัก เราเนี่ยมักจะคิดว่า เอ๊ะ เรายังไม่ดีพอหรือเปล่า เราถึงไม่มีคนรักกับเขา บางครั้งเรามักจะคิดว่าการที่เราไม่มีชีวิตคู่เนี่ยมันคงไม่มีความสุขนะ มันจะต้องมีชีวิตคู่เท่านั้น แต่หากเราไม่มีเราไม่ดีพอหรือเปล่า จำไว้เลยว่าเราไม่จำเป็นต้องทำร้ายตัวเองแบบนั้น เพราะว่านั่นไม่ใช่การแสดงออกถึงความรักที่มีต่อตัวเอง เราไม่จำเป็นต้องสร้างความปวดร้าวทรมานให้กับตัวเอง และไม่ควรจะรู้สึกเหงาหรือไม่มีความสุข เพราะทั้งหมดนี้เป็นทางเลือกของเราว่าหากเราอยู่คนเดียวเราไม่จำเป็นต้องเหงาก็ได้ หากเราอยู่คนเดียวเนี่ยเราเป็นคนที่สงบสุขก็ได้ คุณอาจจะเคยถูกบังคับให้ยอมรับทางเลือกที่จำกัดมาแล้ว แต่นั่นก็เป็นเรื่องในอดีต จงจำไว้ว่านี่คือปัจจุบันและวันเวลาใหม่ พลังแห่งอำนาจอยู่ที่ปัจจุบันขณะเสมอ สิ่งที่เราเชื่อและยอมรับในวันนี้จะสร้างอนาคต เราเปลี่ยนวิธีคิดและความเชื่อได้ จงฝึกที่จะรักตัวเองมากขึ้น ข้อ สามสิบหก จงรักตัวเอง แล้วปล่อยให้ชีวิตนำพาเราไปยังที่ที่เหมาะสม ข้อ สามสิบเจ็ด สุขภาพเป็นทรัพย์สินที่สำคัญ การออกกำลังกาย การรับประทานอาหารที่ดี เครื่องดื่มที่ดี มันแปลว่าคุณรักตัวเองอย่างแท้จริง ข้อ สามสิบแปด เมื่ออายุมากขึ้นต้องหันมาใส่ใจกับตัวเองให้มากขึ้น การที่คุณมีความฝันแม้ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม จะทำให้คุณได้อ่อนวัยมากขึ้น เพราะว่าคุณหันมาใส่ใจกับชีวิตและเป้าหมายที่คุณต้องการจริงๆ หลายคนเนี่ยปล่อยเป้าหมายออกไป เพราะรู้สึกว่าเราแก่แล้วเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรเพิ่มขึ้นก็ได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณยังวิ่งตามความฝันอยู่ ก็จะทำให้คุณเนี่ยอ่อนเยาว์มากขึ้น สุขภาพแข็งแรงมากขึ้น คุณกำลังละทิ้งความกลัวต่างๆออกไป แต่คุณกำลังอยู่กับปัจจุบันในสิ่งที่ตัวเองอยากได้ และนั่นแหละครับ คือ passion ให้คุณใช้ชีวิตในแต่ละวัน ด้วยสุขภาพที่ดี ความรักและความใส่ใจตัวเองอย่างแท้จริง ข้อ สามสิบเก้า จงฝึกแบ่งเงินเก็บเอาไว้ให้กับตัวเอง ยิ่งคุณแบ่งเงินเก็บเอาไว้เท่าไหร่ ก็เหมือนกับการสร้างแม่เหล็กดึงดูดเงินขึ้นมา ยิ่งคุณสะสมเงินวันละเล็กวันละน้อย ก็ยิ่งดึงดูดเงินมากขึ้นทุกที สุดท้ายพอเวลาที่คุณเกษียณเนี่ย ก็จะมีเงินก้อนใหญ่เอาไว้ใช้ ไม่ต้องกังวลในขณะที่คุณเกษียณคุณก็เป็นคนที่มีความสุขได้ ข้อ สี่สิบ เราทุกคนต่างคิดว่าตัวเองมีปัญหามากมาย แต่เข้าจริงแล้วเนี่ย ปัญหาเหล่านั้นก็หนีไม่พ้นสี่อย่างต่อไปนี้ ความรัก สุขภาพ การเงิน และการแสดงออกถึงความเป็นตัวเอง ดังนั้นไม่ว่าปัญหาจะมากเพียงใด เรามีเพียงสี่เรื่องที่ต้องสนใจเท่านั้น ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับ สำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณ ซึ่งอัปเดตทุกๆเดือน เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัคร แล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับ และสำหรับคนที่ชอบการพัฒนาตัวเองในด้านของศาสตร์ความสำเร็จนะครับ รวมไปถึงการที่จะใช้ศาสตร์ความสำเร็จกับธุรกิจของคุณให้มียอดขายที่เติบโต ประสบความสำเร็จในชีวิตมั่งคั่งร่ำรวย โอป้ามี webinar นะครับ หรือคลาสเรียนฟรี เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ ที่ให้ทุกคนเนี่ยมาเรียนฟรีกันได้นะครับ ซึ่งเราจัดอย่างนี้มามากกว่า สาม ปีแล้วครับ ด้วย passion ที่ว่าช่วยผู้ประกอบการ โค้ช นักธุรกิจออนไลน์ และบุคคลทั่วไปที่สนใจ ก้าวสู่การเพิ่มยอดขาย สร้างอิสรภาพทางการเงิน ด้วย เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ โอป้าเองนะครับมีประสบการณ์ในด้านวงการธุรกิจเนี่ยมากกว่า สิบสี่ ปี ในฐานะผู้บริหารขององค์กรชั้นนำนะครับ เป็นคนวางกลยุทธ์ให้กับองค์กร การตลาด รวมไปถึงการออกแบบสื่อมีเดีย ปั้นทีมขาย ปั้นร้านค้า รวมไปถึงทักษะการขาย การเจรจาต่อรอง จิตวิทยาคน Manpower และแน่นอนครับ มากกว่า สาม ปีที่เราเข้ามาในออนไลน์ และเราเนี่ยช่วยผู้คนมีอิสรภาพทางการเงิน ผ่าน เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ ผลลัพธ์นักเรียนของเรานะครับ ตั้งแต่หลักแสนจนไปถึง สี่สิบ ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เราเองเนี่ยก็ผ่านประสบการณ์จากการเรียนรู้จากโค้ชระดับโลกหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครูอ้อยนะครับ อาจารย์วัส ไมเคิลโบดัก โทนี่โรบิน โรเบิร์ตคิโยสกิ ไบรอันเทซี่ ทีฮาร์เฟเกอร์ แรซิงเกอร์ ลาจิฟ และอีกมากมายครับ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าประสบการณ์เหล่านี้น่าจะช่วยให้ธุรกิจของคุณได้เติบโตมากขึ้น รวมไปถึงหลายคนที่ชื่นชอบศาสตร์ความสำเร็จ ทำให้คุณเข้าใจตัวเองได้มากขึ้น ค้นพบ passion ในตัวเอง และเริ่มต้นสร้างชีวิตด้วยความมั่งคั่งร่ำรวยจากตัวคุณเองครับ ใครสนใจก็ทักมาที่ ไลน์ แอท ไซน์ โอ พี พี เอ อี เอส เอ เอ็น นะครับ และคุณสามารถติดตามช่องทางของโอป้าอีสานทุกๆช่องทางได้นะครับ เพียงคุณพิมพ์ที่ Google พิมพ์คำว่าโอป้าอีสาน ภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยก็ได้นะครับ แล้วเราพบกันนะครับ โอป้าอีสาน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีครับ